ปู่เอออันนี้ก็แรง แรงยังไงปู่ก็ไปดูก็ไปอ่าน ก็ไปอ่านเขาก็บอกว่า มัจจุราชเอาไปผิดคน ปู่ฟังแล้วมันสะเทือนใจ ฟังแล้วมันหดหู่ใจ คำคำนี้ที่กล่าวออกมา ปู่ไม่อยากให้ เอฟ ซี ต้องมาต้องมา เม้นออกมาแบบนี้ บ่อยากให้เว้าบ่อยากให้หยังฮักบอสโจฮักอุ๋งอิ๋งฮักผู้ใดก็แล้วแต่ แต่เรื่องภายในของเพิ่นเนี่ย แม้ตั้งแต่ปู่ก็ยังไม่ก้าวร้าวเลยนะ ปู่เป็นใครก็ยังไม่ก้าวร้าวปู่จะชี้บอกว่าอันหยุดนะอันนี้นะปู่ไม่เคย เพราะว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวเขาถ้าหนักจริงๆเขาคงจะมาหาปู่ แต่พูดบอกว่ามัจจุราชเอาไปผิดคนเนี่ย บอกง่ายๆคือผิดตับ แม่สุภาพเนี่ยจะบอกให้ฟังนะปู่ไม่ได้ปู่ไม่ได้ไป ยกท่านนะ ปู่เห็นตั้งแต่ เข้าไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆแม่สุภาพปากก็เป็นทั้งสันอยู่ แต่เขาถือเขาถือเขาไม่กินสัตว์ใหญ่นะ หมูก็บ่กินงัวก็บ่กินกินได้แต่ปูปลา ปูปลาไก่เท่านั้นเองเขาบ่ได้กินสัตว์ใหญ่เขาบ่กินเลย แล้วก็ ถือช่วงกินมังสวิรัติหรือกินอย่างเนี่ยเขาจะกินแบบนี้ตลอดเลยแม่สุภาพ มีคนเห็นได้บ่เฮาเห็นได้บ่ แม่ตั้งแต่ลูกเขาก็ฮู้จักหมดทุกคน ว่าแม่นี่บ่กินอันนี้นี่เวลาไปหาหยังมาเนี่ย นี่คือแม่สุภาพ แล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี สิมาเว้าแบบนี้ได้จังไดมีปัญหาธรรมดาครอบครัวแม่กับลูกเขาก็มีปัญหากันเพราะว่าเข้าใจกันเพราะว่างานงานบอสโจเนี่ยเขาก็หลาย อ่าและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังบ่ทันได้ไป อ่าเคลียร์กับแม่ บ่ได้ไปเคลียร์กับส่วนต่างๆแต่ มันจะมีโอกาสไปวันแม่อยู่ ก็บ่ต้องใจฮ้อนใจเย็นๆเดี๋ยวเขาสิไปเคลียร์วันแม่